เราว่ากี่เดือนกันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกหลายคนคงตอบว่าสี่เดือนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะคำตอบไม่ใช่สี่เดือน แล้วมันคืออะไร และสี่เดือนมาจากไหน จริงๆมันเป็นคำถามที่วัดความรู้เรื่องกฎหมายแรงงานเนาะ กฎหมายแรงงานไม่ได้พูดถึงเรื่องทดลองงานค่ะว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ แต่ที่เราเข้าใจว่าสี่เดือนกันเนี่ย เนื่องจากว่าเราอ้างอิงจากค่าชดเชยค่ะ เพราะว่าในกฎหมายบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าพนักงานทำงานตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันจนถึงหนึ่งปี ถ้ามีการเลิกจ้างเกิดขึ้น ทางนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าสามสิบวันถ้าสมมุติว่าคุณเลิกจ้างเขาภายในหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน คุณไม่ต้องจ่าย นั่นคือที่มาว่าทำไมเขาถึงกำหนด probation ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าวัน ถามว่าแล้วเรากำหนดเป็นอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะ จะเป็น เก้าสิบ วันก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็ได้ อย่างพี่พี่เคยทำงานในบริษัทที่กำหนดที่ เก้าสิบ วันกับหนึ่งร้อยแปดสิบ วันมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาค่ะ มันขึ้นอยู่ที่นโยบายบริษัท หวังว่าจะเป็นคำตอบสำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ